สวัสดีค่ะ ในวันนี้เราจะพาทุกท่านมารับชมการนำเสนอ VTR โครงการโรงเรียนสุจริต ของโรงเรียนวัดบางพูดในนนทวิทยา ในกิจกรรมบริษัทสร้างการดี โดยมีชื่อบริษัทว่า น้ำสมุนไพรสร้างการดีกันค่ะ ความเป็นมาของโรงเรียนสุจริต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระบรมราโชวาทเกี่ยวกับการทุจริตที่เกิดขึ้นในสังคมว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นต่อไปแล้ว ไม่มีการแก้ไขและการป้องกัน จะทำให้ประเทศชาติล่มจมได้ ดังนั้นกระทรวงศึกษาธิการจึงได้น้อมนำพระบรมราโชวาทมาดำเนินการเรื่องการป้องกันการทุจริต และสร้างความสุจริตให้เกิดขึ้นในจิตใจของผู้บริหาร นักเรียน ครู และจะขยายขับเคลื่อนต่อไปในทุกโรงเรียนจนถึงประชาชน กระทรวงศึกษาธิการจึงมีนโยบายเรื่องการสร้างและการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม โดยผ่านกิจกรรมตามหลักสูตร ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ จึงให้โรงเรียนสุจริตทั่วประเทศดำเนินกิจกรรมการสร้างความสุจริต โปร่งใส และการป้องกันการทุจริต ผ่านกิจกรรมบริษัทสร้างการดี บริษัทสร้างการดีของโรงเรียนวัดบางพูดในนนทวิทยา โดยการสนับสนุนส่งเสริมของท่านผู้อำนวยการรัตนาพรสถิรพันธ์ และท่านรองผู้อำนวยการปฏิตานาตโนดได้ดำเนินการจัดทำโครงการ เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนวัดบางพูดในนนทวิทยา ได้ศึกษาความรู้เกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรม มีทักษะการบริหารจัดการที่ดี และมีเจตคติที่ดีต่อการจัดกิจกรรม และคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ได้ฝึกฝนตนเองตามคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต อันประกอบด้วย 1. ทักษะกระบวนการคิด 2. ความมีวินัย 3. ซื่อสัตย์สุจริต 4. อยู่อย่างพอเพียง และ 5. มีจิตสาธารณะค่ะ จากความสำคัญดังกล่าว โรงเรียนวัดบางพูดในนนทวิทยา ได้กิจกรรมภายใต้ชื่อบริษัทสร้างการดี นอกจากนี้ได้แต่งตั้งคณะกรรมการตามโครงสร้างของบริษัทสร้างการดี และได้มีฉันทามติ เสนอให้มีการตั้งโครงการคือ โดยมีการตั้งชื่อบริษัทว่า น้ำสมุนไพรสร้างการดีค่ะ ในลำดับต่อไปจะเป็นการนำเสนอวัตถุประสงค์ของบริษัทสร้างการดี 1. เพื่อให้นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี 2. เพื่อให้มีทักษะการบริหารจัดการกิจกรรมบริษัทสร้างการดี 3. เพื่อให้มีเจตคติที่ดีต่อการจัดกิจกรรมบริษัทสร้างการดี เป้าหมายการจัดบริษัทสร้างการดี 1. เป้าหมายเชิงปริมาณ 1.1 นักเรียนโรงเรียนวัดบางพุในนนทวิทยาจำนวน 10 คน ที่เป็นคณะกรรมการบริษัทสร้างการดี เข้าร่วมการดำเนินกิจกรรม และมีบริษัทสร้างการดีในโรงเรียนจำนวน 1 บริษัท 1.2 นักเรียนโรงเรียนวัดบางพุในนนทวิทยาจำนวน 334 คน เข้าร่วมกิจกรรมบริษัทสร้างการดีค่ะ 2. เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรม และมีทักษะการบริหารจัดการ รวมไปถึงมีเจตคติที่ดี ต่อการจัดกิจกรรมบริษัทสร้างการดี และมีคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวค่ะ หลักในการดำเนินกิจกรรมบริษัท เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามหลักการและแนวคิดดังนี้ 1. ทักษะกระบวนการคิด ปลูกฝังความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างผลผลิตให้เกิดขึ้นกับบริษัท และร่วมวางแผนในการดำเนินงานของบริษัท ให้เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ รวมไปถึงร่วมกันวางแผนการดำเนินการฝ่ายบัญชีและการเงิน ฝ่ายจัดหาและผลิตภัณฑ์ ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ และฝ่ายขายผลิตภัณฑ์ค่ะ 2. มีวินัย ร่วมวางแผนการบริหารการเงิน และบัญชีอย่างเป็นระบบ โปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ 3. ซื่อสัตย์สุจริต ดำเนินการให้คณะกรรมการทุกฝ่าย ให้ดำเนินการด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ 4. อยู่อย่างพอเพียง การดำเนินการให้คณะกรรมการดำเนินงาน ด้านความคุ้มค่า คำนึงถึงประโยชน์ต่อสมาชิกทุกคนเป็นหลักค่ะ 5. มีจิตสาธารณะ การดำเนินการของคณะกรรมการมาจากฉันทามติ ให้ทุกฝ่ายดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลต่อประสิทธิผล โดยเป็นการมีจิตสาธารณะเป็นหลักสำคัญ ผลการดำเนินงาน ของบริษัทสร้างการดี โรงเรียนวัดบางพูดในนนทพิยา ที่มีชื่อบริษัทว่าน้ำสมุนไพรสร้างการดีมีดังนี้ค่ะ 1. การดำเนินกิจกรรมของบริษัทสร้างการดี อยู่ในระดับดีมาก80%และในระดับดี20% 2. การมีทักษะการบริหารจัดการกิจกรรม อยู่ในระดับดีมาก70%และในระดับดี30% 3. มีเจตคติที่ดีต่อการจัดกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ในระดับดีมาก90%และในระดับดี10% 4. มีคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต อยู่ในระดับดีมาก60%และอยู่ในระดับดี40%ค่ะ 5. คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน อยู่ในระดับดีมาก80%และอยู่ในระดับดี20%ค่ะ ปฏิญญาโรงเรียนสุจริต ครูนักเรียนร่วมใจพิทักษ์ชาติจากภัยทุจริต ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนของโรงเรียนวัดบางพูดในนนทวิทยา ขอให้คำมั่นสัญญาต่อพันธกรณีในการต่อต้านทุจริตทุกรูปแบบ ด้วยการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริตดังนี้ 1. เราจะร่วมป้องกันและต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ 2. เราจะปลูกฝังค่านิยม ความซื่อสัตย์สุจริต ให้เป็นวิถีชีวิตในโรงเรียนและชุมชน 3. เราจะสร้างเครือข่ายความซื่อสัตย์สุจริตระหว่างโรงเรียน ชุมชน ให้เป็นรูปธรรมและมีความยั่งยืน ทั้งหมดนี้เพื่อธำรงชาติไทย ให้สถิตเสถียรสถานพรตลอดจิรัฐิกาล VTR ที่ทุกท่านได้รับชมจบลงไปแล้วนั้น ถ้าทุกท่านยังมีข้อสงสัย สามารถพูดคุย สอบถามกับนักเรียนที่อยู่ในบริษัทสร้างการดี ได้ตามอัธยาศัยค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ